Back to the start. Back to the start again. Now go back to the start.
กลับมาอยู่กับอูนะฮะในรายการ zogzag นะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับฟุตบอลแมตช์พิเศษนะฮะการกุศลเลยทีเดียวนะครับแมตช์นี้ V Sweet Sixteen เตะแหลกแหกจอดำนั่นเองนะครับก็มันมากๆเลยนะฮะนอกจากการเตะฟุตบอลแล้วนะครับเรายังมีโชว์ทั้งจากเชียร์ลีดเดอร์ของทั้ง V Team แล้วก็ เอ เอฟ Team นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับโชว์ที่พิเศษสุดๆเลยนะฮะพิเศษกว่าทุกครั้งนั่นก็คือโชว์จากพี่ณัฐ ศักดาทรนั่นเองนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยใกล้ชิดสุดๆเลยนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ